ค่ะสวัสดีนะคะท่านผู้ชม สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้ก็มาเข้าสวนหลังบ้านนะคะ สวนผักปลอดสารค่ะ วันนี้ก็จะตัดบวบนะคะ แล้วก็กวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ ตอนนี้บวบหอมของเราเยอะมากอะค่ะ แต่ว่าเราจะตัดนะคะ วันนี้เราไม่ได้เอาไปทำกับข้าวเราเนาะ ก็จะเอาไปให้คนที่เราจะไปเอาปุ๋ยคอกนะคะ เพราะว่าเขาให้ฟรีค่ะ เราก็เลยจะตัดผักไปฝากเขานิดๆหน่อยๆนะคะ วันนี้ก็จะตัดบวบหอมนี่แหละค่ะ แล้วก็กวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ แล้วก็จะมีขึ้นช่ายนิดนึงค่ะ บวบหอมนะคะ ช่วงนี้เราไม่ได้บำรุงอะไรเลยนะคะ ฮอร์โมนไข่หรือว่าน้ำหมักฉีดไล่แมลงนะคะ เราก็ไม่ได้ทำเลยค่ะช่วงนี้เนาะ ก็คือจะกินไม่ทันแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้สนใจเขาอะค่ะ ขนาดเราไม่ได้ฉีดพ่นฮอร์โมนไข่นะคะ ลูกก็ยังดกแล้วก็ทยอยออกดอกตัวเมียออกมาเรื่อยๆนะคะ แล้วพอเขาติดดอกตัวเมียนะคะ ประมาณ 4 วัน 5 วันนะคะ ก็ทยอยได้เก็บอยู่เรื่อยๆอะค่ะส่วนต้นมะกรูดต้นนี้นะคะ ก็เป็นต้นเก่าแก่นะคะ ก็เกือบ 20 ปีแล้วค่ะ ลูกเขาก็จะดกมากนะคะ ที่จริงเขาต้นใหญ่มากอะค่ะ แต่เราตัดแต่งกิ่งเขาออกนะคะ เพราะว่าเราปลูกผักตรงนี้ค่ะ ไม่อยากให้มีเงาต้นไม้อะค่ะ ก็เลยตัดแต่งกิ่งเขาออกไปค่ะ ค่ะบวบหอมที่เราตัดวันนี้นะคะ แล้วก็จะมีกวางตุ้งฮ่องเต้ด้วยนะคะ แล้วก็ขึ้นช่ายค่ะ ผักทั้งหมดนี้นะคะ เราจะเอาไปฝากคนที่เขาให้ปุ๋ยคอกเรานะคะ ซึ่งก็เป็นขี้วัวนะคะ เราก็ยังไม่เคยไปเอาเลยค่ะ วันนี้ก็จะไปดูด้วยนะคะ ค่ะนี่ค่ะท่านผู้ชมปุ๋ยคอกที่เขาทำความสะอาดคอกออกมานะคะ แล้วก็เอามากองไว้ตรงนี้นะคะ ก็จะมีบางส่วนที่แห้งนะคะ แล้วก็ บางส่วนก็เปียกชื้นอยู่นะคะ เราก็จะเลือกเอาแต่ส่วนที่แห้งๆแล้วกันนะคะ อันนี้เขาก็ให้ฟรีนะคะ ค่ะเราก็ตักใส่ถุงปุ๋ยนะคะ เต็มทุกถุงแล้วนะคะ ก็แหว่งไปนิดเดียวค่ะ ตรงที่เขาแห้งๆนั่นแหละค่ะ ก็ยังมีส่วนที่เปียกนะคะ เราก็เว้นไว้นะคะ เดี๋ยวรอให้ไก่นะคะมาเขี่ยเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆแห้งไปค่ะ แต่เราก็จะเอาแค่นี้นะคะ เพราะว่า เกรงใจเขาค่ะ ตรงนี้นะคะก็แห้งเหมือนกันนะคะ แต่เราก็จะพอแล้วค่ะ ก็เอาไว้ให้คนอื่นบ้างนะคะ เราก็จะเอาแค่นี้ละค่ะ ค่ะก็เหลือแค่มัดปากถุงนะคะ วันนี้เราก็กรอกไปทั้งหมด 15 ถุงนะคะ ทั้งถุงเล็กถุงใหญ่ปนกันไปค่ะ เราก็มีปุ๋ยคอกนะคะ ไว้ผสมดินแล้วก็ใส่พืชผักได้ประมาณ 2 เดือนค่ะ แล้วก็ประหยัดในการซื้อปุ๋ยนะคะ ได้ประมาณ 300-400 บาทค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามและรับชมค่ะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ โดยการกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ